เรื่องผีผี เรื่องผีแฝดพี่ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongthai โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ น้าสาวของน้ำทอง ท้องโตกว่าปกติ แค่เพียงสี่เดือนกว่าๆ ใหญ่ผิดหูผิดตาคนเขาพากันพูดว่าคงจะเป็นลูกแฝด ตอนนั้นน้ำทองอายุสิบสองขวบและอยู่ต่างจังหวัด แต่บ้านของเธออยู่ใกล้กับบ้านของน้า แล้วก็คอยดูแลน้า เพราะกลัวว่าจะเป็นอะไรไป ผัวของน้าไปทำงานรับเหมาก่อสร้างอยู่ต่างจังหวัด นานๆถึงจะมาหา จึงฝากญาติให้ช่วยดูแล เมื่อมีคนทักว่าน้าท้องลูกแฝดน้าใจร้อนกลัวว่าลูกจะเป็นอะไร เพราะลูกแฝดจะตัวเล็กกว่าเด็กที่เกิดมาแค่เพียงคนเดียว แล้วก็ต้องให้หมอดูให้ละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้น จึงเดินทางมาหาหมอที่โรงพยาบาล ซึ่งอยู่ในตัวอำเภอ มาตั้งแต่เช้าเพื่อรอคิว ในที่สุดก็ได้ตรวจ น้ำทองกับแม่นั่งรออยู่หน้าห้อง ได้แต่ลุ้นว่าอย่าเกิดเรื่องร้ายๆกับน้องที่อยู่ในท้องเลย ทุกคนสงสารน้ากับผัวทั้งสองคนตั้งใจที่จะมีลูกและรอคอยเด็กมาเกิดมาก ครู่หนึ่งน้าก็ออกมาบอกว่าลูกปกติดีทุกอย่างและได้ลูกแฝดเพราะมีเสียงของหัวใจเต้นทั้งสองดวง แต่ว่าน้าหน้าตาไม่ค่อยดี เมื่อสอบถามน้าร้องไห้ออกมาว่าลูกเป็นแฝดสยาม ตอนนั้นน้ำทองยังเด็กมากและไม่เข้าใจว่าแฝดสยามคืออะไร น้าบอกโดยละเอียดว่าเด็กสองคนมีหน้าอกติดกัน ไม่รู้ว่าจะผ่าตัดแยกร่างออกได้ไหม แต่เขามีหัวใจกันคนละดวง ถ้าหากว่ามีอวัยวะอะไรบางอย่างต้องใช้ร่วมกัน คงลำบากแน่ แม่เห็นน้องสาวร้องไห้ ก็ได้แต่ปลอบใจ ไม่ให้คิดมาก ถึงอย่างไรเขาก็เป็นลูกของเรา ต้องการที่จะเกิด อย่ากลัวอะไรเลย คิดว่าเป็นบุญที่มีลูกทีเดียวสองคน ถ้าคิดในแง่ดีก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่น้าก็กังวลอีกว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น น้ำทองสงสารน้าที่ต้องทำมาหากิน ฐานะใช่ว่าจะดี หาเช้ากินค่ำ ถ้าลูกผ่าตัดแยกร่างออกจากกันไม่ได้ ก็จะกลายเป็นตัวประหลาด ให้ผู้คนหัวเราะเยาะ น่าสงสารเด็กที่จะเกิดปมด้อย พ่อแม่นั้นกลับทุกข์ยิ่งกว่าเดิม ญาติบางคนพูดให้น้าเสียใจอีกว่า มีลูกอย่างนี้ อย่ามีเสียดีกว่า แล้วใครล่ะจะอยากให้เป็นอย่างนี้ น้าเคยทราบเรื่องถึงความเป็นมาเป็นไปของลูกในท้องเมีย เขาเสียใจมาก ดื่มทุกวัน ตอนนั้นไม่มีงานด้วย พลานโทษลูกว่าคือตัวซวย จึงทะเลาะกับน้าผู้หญิงบ่อยครั้ง แม่จึงแยกให้น้ามาอยู่ที่บ้าน ให้ผัวหายโกรธเสียก่อน แล้วค่อยเข้าไปพูด และเดือดร้อนถึงผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเคลียร์ปัญหาให้ ในที่สุดเขารู้ตัวว่าผิด กลับมารับเมียไปอยู่ที่บ้าน คนเป็นผัวเฝ้าดูแลลูกในท้องเป็นอย่างดี แต่น้าก็เป็นกังวล เพราะฝันว่าลูกอีกคนเป็นผี ตามมาฆ่าน้องกับพ่อแม่ เพื่อให้ไปอยู่ด้วยกัน น้ากลายเป็นคนคิดมาก กลัวลูกจะตาย ทั้งที่รู้ว่าเป็นเด็กผิดปกติ แต่ความรักของพ่อแม่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด เมื่อถึงวันคลอด คนในหมู่บ้านพากันเหมารถเพื่อจะไปเยี่ยม น้าเข้าห้องผ่าตัดไปเกือบสามชั่วโมง หมอออกมาบอกว่าเด็กคนหนึ่งตัวเล็กมาก แต่ก็ต้องเลี้ยงไปสักระยะหนึ่ง แล้วค่อยผ่าตัดแยกร่าง การผ่าตัดแยกร่างออกจากกันได้ เพราะอวัยวะภายในไม่ได้ใช้ร่วมกัน มีแต่หน้าอกเท่านั้นที่ติดกันเอาไว้ แค่นี้ทุกคนก็ดีใจมากแล้ว ถ้าหากว่าเสียคนหนึ่งไป แต่ยังอยู่อีกคน น้ำทองมีโอกาสได้เข้าไปดูน้ากับน้องทั้งสอง สงสารและกลัวด้วย เหมือนกับตัวประหลาด หน้าเหี่ยวแห้ง จะพูดตรงๆก็คือ เหมือนผีมากกว่าคน แต่พูดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะจะทำให้น้าเสียใจ น้าออกจากโรงพยาบาลก่อนลูกเสียอีก ปล่อยให้เด็กอยู่ในความดูแลของหมอและพยาบาล รอให้เด็กแข็งแรงดี แล้วจะผ่าแยกร่าง เกือบทุกวันน้าจะมาหาลูก โดยมีน้ำทองมาเป็นเพื่อน เด็กคนหนึ่งตัวโต น้าให้เป็นน้อง กินนมเก่งมาก ตั้งชื่อว่าแอน อีกคนตัวเล็ก หน้าตาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ นิสัยโวยวาย ถ้ากินนมไม่ทัน ก็จะกรีดเสียงร้อง คนนี้ชื่ออ้อน น้ำทองได้ยินพยาบาลพูดถึงอ้อนว่า หน้าตาเหมือนผีมาเกิด นิสัยไม่ดี สู้แอนก็ไม่ได้ ขนาดเป็นเด็กตัวเล็กๆ ยังสอนนิสัยแบบนั้นออกมา น้าคงรู้เรื่องของลูกทั้งสอง จึงไม่พูดอะไรมากนัก นอกจากดูแลเท่าที่จะทำได้ เวลาผ่านไปสองเดือน หมอจัดทีมเพื่อผ่าตัด แยกร่างเด็กออกจากกัน แต่ก็บอกให้ทำใจ เพราะคนพี่ที่ชื่ออ้อน หัวใจมีปัญหา คือมีแค่สามห้อง แล้วก็รั่วอีกด้วย อยู่ไปก็ไม่รอด มีแต่รอความตาย ถ้าหากว่าอ้อนเสียชีวิตลง จะมีผลกระทบถึงแอน เธอก็จะต้องเสียชีวิตตามไปด้วยเช่นกัน ทางออกที่ดีที่สุดก็คือผ่าตัดแยกร่าง เด็กทั้งสองออกจากกัน โดยเร็วที่สุดทางโรงพยาบาลไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ถือว่าเป็นการศึกษา น้าได้แต่ภาวนาให้ลูกทั้งสองรอด อย่าได้เป็นเหมือนในฝันเลย ทุกคนจึงลุ้น เหมือนตอนที่น้าเข้าห้องคลอด และมีความรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเชื่องช้ามาก แล้วก็บีบหัวใจของทุกคนให้เล็กลง น้ำทองสวดมนต์ให้น้องปลอดภัย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง อย่าได้เกิดเหตุร้ายใดๆเลย เหมือนว่าคำภาวนาจะไม่ได้ผลเสียแล้ว หมอออกมาจากห้องผ่าตัด แล้วบอกทุกคนว่าผ่าตัดเรียบร้อยดีทุกอย่าง คนน้องปลอดภัย และแสดงความเสียใจ เพราะคนพี่จากไป เขามีอวัยวะไม่สมประกอบ เมื่อถูกผ่าตัดแยกร่าง จึงเสียชีวิต น้ากอดผัวร้องไห้ เพราะยังทำใจไม่ได้ ถึงอย่างไร อ้อนก็เป็นลูก พวกญาติญาติได้แต่ปลอบใจ บอกว่าต่อจากนี้ไป คงจะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต อย่าได้กังวลไปเลย ไม่ว่าจะพูดอย่างไร น้าก็ยังคงร้องไห้เหมือนเดิม แต่น้ำทองคิดว่า น้าคงกลัวว่าความฝันจะเป็นจริงมากกว่า ที่แฝดผู้พี่จะตามมาสังหารทุกคน เมื่อมีชีวิตอยู่ อ้อนร้ายจะตายไป น้ำทองเองยังไม่ชอบ ถ้าหากว่าเป็นผีไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะเล่นงานอะไร น้ำทองหรือไม่ น้ำทองคิดแล้วก็กลัวจนทำอะไรไม่ถูก น้าจึงมอบอ้อนให้แก่โรงพยาบาล จากนั้นก็นอนเฝ้าแอน เพราะกลัวดวงวิญญาณของอ้อนจะมาเอาชีวิต เพราะช่วงนี้แอนมีร่างกายที่อ่อนแอมาก โชคดีที่แอนอยู่ในห้องพิเศษ แล้วก็ปลอดเชื้อ แล้วห้ามไม่ให้ญาติเข้าไปภายใน พวกเขาจึงนั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่ระเบียง หลับมั่งคุยกันบ้าง แต่ก็มีความสุขดี นานๆที่จะได้มารวมกลุ่มกันอยู่อย่างนี้ พ่อแอบเอาด้ายสายสิญจน์ผูกไว้ที่หน้าห้องของแอน ป้องกันดวงวิญญาณทั้งหลายเข้าไปภายใน แม่ก็นั่งสวดมนต์ให้แก่หลาน ทุกคนต่างเป็นห่วง แล้วเฝ้าระวัง ส่วนน้ำทองก็คอยฟังเสียง ถ้าหากแอนร้องและตกใจ ก็จะรีบมาบอกพยาบาลทันที แต่ไม่นานน้ำทองหลับไม่รู้เรื่อง ตื่นมาอีกที แม่ปลุกให้ไปอาบน้ำ ล้างหน้า จะได้ออกไปหาอะไรกินกัน น้ำทองเฝ้าแอนเกือบสิบวัน จึงกลับและปล่อยให้น้าอยู่ดูแลลูกคนเดียว แต่ก็ผลัดกันกับน้าเขย กระทั่งแอนแข็งแรงดี ก็กลับมาอยู่ที่บ้าน จึงมีการทำพิธีรับขวัญ ผูกข้อมือ บายศรีสู่ขวัญ และเป็นงานที่มีความสุขมาก กลางคืนจึงมีงานเลี้ยง แล้วเล่นอะไรบางอย่างสำหรับผู้ใหญ่ น้ำทองเดินออกมาข้างนอก ยืนมองท้องฟ้า แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ดังๆ และเสียงนั้นน่ากลัวมาก น้ำทองมองไปที่ริมรั้ว แล้วสั่นไปทางล่าง เห็นเด็กตัวเล็กๆ หัวโล้น ยืนจ้องมาที่บ้าน ตาวาวเขียว แต่เห็นหน้าไม่ชัด แล้วชี้มาที่น้ำทอง หมาก็หอนด้วย ดังจนแสบแก้วหู น้ำทองคิดไปเองว่า บางทีเด็กคนนี้อาจจะเป็นอ้อนก็ได้ แฝดผู้พี่กำลังจะตามมาทวงเอาน้องกับพ่อแม่ไปอยู่ด้วยกัน ในช่วงที่น้ำทองกำลังตกใจและกลัวจนทำอะไรไม่ถูก เด็กตัวเล็กก็ได้ลอยตัวขึ้นไป อยู่กลางอากาศ แล้วลอยเข้ามาใกล้ๆ ตรงที่เธอยืนอยู่ ซึ่งก็ไม่ไหว มันน่ากลัวจริงๆ น้ำทองร้องกรีดออกมา พ่อแม่ตกใจ วิ่งเข้ามาดู แล้วเขย่าตัวแรงมาก เธอจึงเอามือนั้นออกจากใบหน้า แล้วมองไปบนอากาศ ไม่เห็นผีเด็กตัวเมื่อครู่ แต่น้ำทองพูดไม่ออก กลัวจนขวัญเสีย จึงได้แต่ร้องไห้สะอึกสะอื้น งานที่สนุกเมื่อครู่กลายเป็นกร่อยในทันที ซึ่งมันก็น่ากลัวมาก เกือบชั่วโมง ความกลัวค่อยจางหายไป น้ำทองซุกหน้าลงกับอกแม่ แล้วมองไปที่หน้าต่าง ด้วยความบังเอิญ ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมองไปทางนั้น แต่แล้วก็ตกใจเมื่อเห็นเด็กผีตนนั้น มันลอยอยู่ อ้าปากแสยะ จนเห็นฟันขาวน่ากลัว น้ำทองกรีดออกมาสุดเสียง แล้วชี้ไปที่หน้าต่าง แอนเด็กที่นอนอยู่ในเปล ถึงกับสะดุ้งและร้องไห้ออกมาด้วยความตกใจ ทุกคนมองหน้ากัน เพราะทำอะไรไม่ถูก อีกทั้งไม่เข้าใจว่าเด็กร้องอะไร ทำไมถึงร้องถึงสองคนด้วยกัน มันต้องมีเหตุผิดปกติแน่ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงเสียด้วย หน้าต่างจึงปิดหมดทุกบาน น้ำทองจึงนอนหนุนตักแม่ จับมือพ่อไว้ ไม่ให้ไปไหน ส่วนแอนร้องจนตัวเขียว คนแก่เอาพระเครื่องมาคล้องคอเอาไว้ แล้วเอาพระพุทธรูปวางไว้ตามมุมต่างๆของบ้าน ห้ามใครออกไปข้างนอกเด็ดขาด พวกเขาพูดคุยกันเบาๆ แล้วได้ยินเสียงเหมือนใคร เอาเท้าเตะตามประตูหน้าต่าง และก็ข้างฝา คราวนี้รู้แล้วว่าใครทำ ถ้าไม่ใช่อ้อน เด็กผีตนนั้น ทุกคนกลัวไม่กล้าขยับตัวไปไหน แต่คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปจะต้องถ่ายเบาบ่อยๆ เพื่อนบ้านคนหนึ่งทนไม่ไหว ขอเปิดประตูออกไป ยืนที่นอกชานบ้าน คล้อยหลังไม่นาน ก็ได้ยินเสียงร้องด้วยความกลัว แล้วก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามา เขาปิดประตูเร็วๆเช่นกัน แล้วพูดปากคอสั่นว่า ผี ผี ฉันเห็นผี เขาบอกว่าผีคู่แฝดของแอนนั่นเอง มันลอยตัวอยู่กลางอากาศ มันจะเอาชีวิตของพ่อแม่และน้อง แล้วห้ามทุกคนออกไปอย่างเด็ดขาด คราวนี้พวกเขาพร้อมใจกันสวดมนต์ ตั้งใจว่าจะสวดจนถึงเช้า ไม่มีใครนอน เพราะอยู่ในช่วงแห่งความกลัว เสียงสวดมนต์ดังประสานกัน กล่อมให้นอนหลับด้วยความอุ่นใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกผีร้ายมาเล่นงาน ทันทีที่พระอาทิตย์สาดแสง พวกเขาจึงเปิดประตูหน้าต่าง และรู้ว่าปลอดภัย ชาวบ้านที่ไม่ได้นอนเฝ้าแอน ก็พูดว่าเมื่อคืนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หมาหอนตลอด เสียงมันน่ากลัวมาก คนในบ้านจึงไม่กล้าพูดอะไร เพราะกลัวกัน แล้วพากันเดินไปหาหลวงพ่อที่วัด ท่านก็ช่วยอะไรไม่ได้ นอกจากบอกว่าให้ต่างคนต่างอยู่ แล้วแผ่เมตตาให้แก่เขา จากนั้นทำบุญให้ด้วย อย่าเห่อลูกที่มีชีวิตอยู่คนเดียว น้านึกได้ว่าไม่ได้ทำบุญให้เด็กที่ตายไป คิดว่ามอบร่างให้โรงพยาบาลไปแล้ว คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลวงพ่อพูดออกมาอย่างนี้ จึงจัดเตรียมซื้อข้าวของเพื่อที่จะทำบุญให้แก่ลูกที่เสียชีวิต แต่ก็ต้องระวังดูแลแอนให้นอนอยู่ในที่ปลอดภัย ในวันนั้นก็เร่งจัดเตรียมอาหารเพื่อทำบุญในวันรุ่งขึ้น พ่อแม่และญาติพี่น้องก็มาอยู่ที่บ้านน้าเหมือนเคย คนที่เคยเห็นผีอ้อนมาแล้ว กลัวว่าจะมาให้เห็นอีก ซึ่งเป็นผีร้ายที่น่ากลัวจริงๆ และรู้ว่าผีอ้อนพร้อมที่จะทำร้ายผู้คนให้มีอันเป็นไปเหมือนตัวเอง เรื่องน่ากลัวแบบนี้ไม่มีใครกล้าเสี่ยง นอกจากพยายามหลบหลีก แล้วก็ป้องกัน เครื่องรางของดีต่างๆ ก็เอามาคล้องคอ น้ำทองก็เหมือนกัน ได้ของดีจากพระดัง พ่อเอามาจากไหนก็ไม่รู้ แต่บอกว่าช่วยป้องกันภูตผีได้ดี และไม่อาจทำอันตรายแก่พวกเขาได้ จึงมีติดตัวเอาไว้ และช่วยให้อุ่นใจมาก เอาน้องมาให้ฉัน ในคืนหนึ่ง เสียงเล็กแหลมได้กราดเกรี้ยวดังขึ้น พวกญาติญาติที่กำลังจัดเตรียมทำอาหารเพื่อทำบุญต่างวิ่งเข้าไปรวมกัน อยู่ในห้องเดียวกัน แล้วปิดประตูหน้าต่างอย่างมิดชิด กลัวผีร้ายจะเข้ามาเข่นฆ่า ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก จุดประสงค์ของผีตนนี้เพื่อที่จะเอาชีวิตของแอนไปอยู่ด้วยกัน น้าเขยจึงยกมือขึ้นไหว้และพูดออกไปดังๆว่า ไปผุดไปเกิดเถอะนะลูก พ่อกับแม่จะทำบุญไปให้ ลูกอย่าสร้างเวรสร้างกรรมแก่ตัวเองเลยนะ ไม่ มันต้องตายเหมือนฉัน เสียงดังสวนขึ้นมา พวกเขารู้ว่าแย่แล้วที่ไม่อาจทำอะไรได้ ในเมื่อผีมันอาฆาต จองเวรจองกรรม เพื่อที่จะเอาน้องไปอยู่ด้วย ไม่มีประโยชน์ที่จะอ้อนวอน น้าผู้หญิงร้องไห้เสียงดัง ตัวเธอสั่น และรู้ว่าน้ากลัวลูกจะเสียชีวิตไป น้าจึงอุ้มน้องแอนเอาไว้แนบอก แอนคงรู้ว่ากำลังเกิดเหตุร้ายแก่ตัวเอง จึงนอนนิ่ง ไม่ร้องแม้แต่แอะเดียว อย่าทำร้ายน้องเลยนะ ขอให้ลูกเกิดมาเป็นลูกแม่อีกครั้งนะ ลูกอ่อน ไม่ว่าน้าจะพูดอย่างไร เสียงปึงปังจากการกระแทกตัวชนกับบ้านยังดังขึ้นเป็นระยะ ซึ่งน่ากลัวมาก น้ำทองแทบทนไม่ได้ หวาดกลัวจนแข้งขาสั่น เธอทำอะไรไม่ถูก อยากจะร้องไห้ กลัวผีที่ได้ยิน แล้วเปลี่ยนมาทำร้ายเธอ วิญญาณผีที่ตาย มันอาฆาตจนน่ากลัว ทำเอาชาวบ้านที่รู้เรื่องต่างปิดประตูหน้าต่าง และสวดมนต์เสียงดังกันทั้งหมู่บ้าน อ้อนยังคงส่งเสียงกราดเกรี้ยว บางครั้งร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเป็นที่เวทนา แต่พวกชาวบ้านก็ไม่กล้าเปิดประตูออกไป พรุ่งนี้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่พ่อทำให้นะ น้าเขยยังคงพูดไปเรื่อยๆ และสวดมนต์ด้วยคาถาป้องกันผี แต่ไม่อาจทำให้แฝดผู้พี่ลดความโกรธลงได้ แล้วเสียงร้องฮือๆยังคงดังขึ้นตลอดเวลา ความน่ากลัวในครั้งนี้บอกได้เลยว่าจะต้องจดจำกันไปทั้งชีวิต และลืมไม่ลงว่าครั้งหนึ่งเคยถูกผีหลอก เพื่อนบ้านที่มาอยู่ด้วยกันในที่นี้ก็นั่งรวมกลุ่มกันเป็นกระจุก บางคนมือเลอะด้วยมันหมูยังไม่ได้ล้าง เพราะวิ่งหนีเสียงผีเด็กน้อย พ่อเป็นคนบอกว่าจะต้องสวดมนต์กันจนถึงเช้า เพื่อที่จะไล่ผีไม่ให้เข้ามาใกล้บริเวณบ้าน พวกชาวบ้านก็ทำตาม สวดมนต์ประสานเสียงกัน เหมือนคืนที่แล้ว เสียงอ้อนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พวกเขาจึงได้ยินเสียงลมพัดแรงๆ สังกะสีสำหรับตากพริกแห้ง กระแทกพื้นเสียงดัง และเสียงข้าวของ ซึ่งอยู่ข้างนอก ดังโครมคราม ซึ่งเป็นผลจากความแค้นของผีเด็ก มันดลบันดาลให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา และน่ากลัวเสียจนแทบทนไม่ไหว น้ำทองร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว โชคดีที่มาอยู่ตรงนี้ ถ้าหากอยู่ที่บ้านก็ไม่แน่ใจว่าผีอ้อนจะตามไปเล่นงานหรือไม่ เสียงสวดมนต์ยังคงดังติดต่อกันตลอดเวลา ผู้ที่หมดแรงไปก็พัก ปล่อยให้คนเสียงดีสวดต่อไป ซึ่งก็เป็นอย่างนี้ทั้งคืน เมื่อได้เวลาตีสี่กว่าๆ ท้องฟ้าสว่าง เสียงข้างนอกเงียบหายไป ทุกคนจึงหยุดสวดมนต์ แล้วพากันล้มลงนอนเกลื่อนกับพื้น บางคนหลับสลบไม่รู้เรื่อง พวกที่มีแรงก็เตรียมต้มข้าว แล้วทำอาหารสำหรับทำบุญกันโกลาหลน่าดู น้ำทองไม่รู้เรื่อง เพราะหลับสนิท ตื่นมาอีกทีก็สายแล้ว เสียงแม่บอกว่า ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน จะได้ไปทำบุญ น้ำทองจึงทำตามที่แม่บอกทุกอย่าง แล้วก็พากันไปทำบุญที่วัด ตอนนั้นน้ำทองช่วยเสิร์ฟอาหารอย่างเดียว หลังจากทำสังฆทาน เสียงลมพัดดังมาก แล้วก็รู้ว่าอ้อนมา ขนาดกลางวันยังมีฤทธิ์ขนาดนี้ แอนที่นอนอยู่ถึงกับสะดุ้งร้องจ้า และน่าสงสารมาก แต่พวกเราก็ช่วยอะไรไม่ได้ นอกจากปลอบใจไปตามเรื่อง พระสวดประสานเสียงกันดัง แต่ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ และรู้ว่าคงเป็นอ้อน เธอคงไม่อยากรับส่วนบุญ แต่ไม่อาจต้านพลานุภาพแห่งพุทธคุณได้ หลังจากเสร็จพิธีแล้ว พวกเขาได้รับแจกวัตถุมงคลเอาไว้ป้องกันตัว พระบอกว่าวิญญาณของอ้อนไม่มารบกวนแล้ว เขาได้รับส่วนบุญและสำนึกผิดแล้วคงไปผุดไปเกิด ทุกคนโล่งอกไม่ต้องเผชิญกับผีเด็กน้อยอีกต่อไป พวกเขาจึงร่วมกันรับประทานอาหาร แต่น้ายังไม่หายกลัวจึงทำพิธียกลูกสาวให้เป็นลูกคนอื่น เพราะกลัวว่าอ้อนจะมารบกวนน้อง แม่ของน้ำทองเป็นคนรับแอนมาเป็นลูก เมื่อทุกอย่างจบลง ทุกคนมีความสุขมาก ไม่กลัววิญญาณของผีเด็กอีกต่อไป อ้อนไม่มาสร้างความสยองขวัญให้หวาดผวา ถ้ามีงานบุญเมื่อไหร่ก็จะกรวดน้ำไปให้เธอเสมอ ทุกวันนี้แอนโตเป็นสาว แล้วก็สวยมาก เธอไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น นอกจากถามแม่ว่ารอยแผลที่หน้าอกนั้นเกิดจากอะไร น้าโกหกว่าตอนเด็กๆ เธอส่วนมากเป็นแผลจากการผ่าตัด แอนจึงไม่สงสัยอะไร